ช็อตที่สองนะคะ พร้อมนะคะ We're going to be set taking the second shot. ได้รูปสวยๆแล้ว บอกอากิด้วยนะคะ ครบนะคะ ได้เรียบร้อยไหมคะ โอเคนะคะ ได้แล้วนะคะ เรียบร้อยนะคะ โอเคค่ะ เรียบร้อยค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านบนเวทีอีกรอบหนึงค่ะ 皆さんありがとうございました。 Thank you so much for being a part of this opening ceremony. Thank you so much. ขอบคุณมากค่ะ สวยงามมากเลยนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวขอเปิดทางนะคะ เอาละค่ะ ในลำดับต่อไปนะคะ คุณโมโมมี bye bye ด้วยนะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ แหมฉันเรียกเราต้องกินนะ สัญญานะว่าจะกินให้เต็มที่เลย วันนี้วันแรกมันต้องสร้างสถิตินะ อ่าโอเคนะคะ ถ้าเกิดโอเคแล้วนะคะ ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับคุณคริส พีรวัสค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมโหこんにちはสวัสดีทุกๆคนด้วยครับผม
こんにち
สวัสดีครับ
เป็นยังไงคะมากันเพียบเลยความรู้สึกแรกเห็น
ก็ไม่ได้เจอแฟนๆนานครับผม
อ่า
ก็เขาคงคิดถึงแหละอะไรเงี้ยครับ
คิดถึงไหม ไม่น่าถาม อ่ะ ยืนคุยไม่ได้ค่ะ ต้องนั่งคุยค่ะ จุดนี้ โอ้โห กางเกงแสบมากเลยนะคะ จุดนี้
รู้สึกประหม่าเหมือนกันครับ
ขึ้นมา ใช่ไหม
ครับ
แล้วแล้วไม่พอนะ มีตุ๊กตาอยู่ด้วยอ่ะ โอ้ยน่ารักอ่ะ ตายแล้วนะคะ ว่าจะถามว่า happy ไหม ฉันคงไม่ต้องถามเนาะ ขอกรี๊ดดังๆหนึ่งทีถ้าคุณ happy
ขอบคุณมากๆเลยครับ น่ารักมากเลย
น่ารักเนาะ สบายใจอิ่มใจไหมคะ
อิ่มใจแล้วครับผม
<laughs> ยังไม่ทันได้คุยกันเลยนะคะ
ครับ
เอาละค่ะคุณคริสนะคะ มางานเที่ยวญี่ปุ่นทั้งทีนะคะ
วันต่อปี ก็เลยก็เลยอยากไปบ้าง
ทุก
อยากไปแบบไป
ขอสักสามอาทิตย์อะไรอย่างนี้ใช่ไหม
อ่าขอสักสามอาทิตย์หรือได้ไปเห็นหิมะบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งก็เป็นคนขี้หนาวพอเวลาเจอหิมะที่สมมติว่าไปฮอกไกโดมาขี้หนาวมากๆนะครับ
สักหน่อยอะไรอย่างนี้ใช่ไหม อ่ะ ก็หนาวที่สุดนะ
ผมจะห่อจนเหลือแต่โหนกแก้ม
ตกลงไปทำอะไรนะ
แต่เราฟินนะ
แต่เราชอบ
คือหนาวแบบหนาวมากเลย แต่เราก็ฟินอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า หนาวแต่เราชอบแบบขบตัวในที่อุ่นๆตอนหนาวๆอะไรอย่างนี้เนาะอ่า get เลยแต่ปกติเวลาไปชอบไปที่ไหนนะคะ
อ่า อะไรอย่างนั้นอะไรอย่างนั้นใช่ครับผม ชอบมาก
ไปบ่อยสุดญี่ปุ่น
จริงๆชอบที่สุดน่าจะเป็นฮอกไกโดครับ
ฮอกไกโดใช่ไหมอ่า
ใช่ครับคือชอบหิมะของเขาอะไรเงี้ยครับ
อ่า
ใช่อากาศเย็นมากอะไรเงี้ยครับ
อ่ แต่ก็ไปไปทำงานด้วยอะไรด้วยก็
เยอะมากๆ แล้วเราก็จะแบบซื้อของพลุงพลังมาก คือไม่ได้เป็นคนแบบชอบซื้อของแบรนด์เนมของแพงอะไรแบบนั้นอะไรเงี้ยครับคือชอบแบบของที่มันมีประโยชน์อ่ะ
อ่าอ่าอ่า อืม อ่ะโอ้งั้นดงกี้มีเพียบ
บางครั้งผม ในดองกี้มีเยอะมาก ผมเคยไปเจอแปรงสีฟันอันนึง เป็นแปรงสีฟันที่ไม่ธรรมดามากฮะ เป็นระบบไฟฟ้าสถิต
ฮะ
ที่สามารถแปรงแล้วมันจะแบบเอาหินปูนจากฟันเราออกได้ด้วย
มันดูดหินปูนเราไปโอ
ซึ่งผมว้าวมากใช่ เป็นแปรงสีฟันธรรมดาธรรมดาเลย
้
แต่แบบสามารถเกิดไฟฟ้าสถิตได้อะไรแบบเนี้ยฮะ
อ๋อ
จะมีของแบบที่มันมันอำนวยความสะดวก มีประโยชน์อยู่
ไฟฟ้าสถิตแปรงตอนเช้านี่ผมตั้งหมดเลย
เยอะมาก <laughs> อันนั้นก็ไฟช็อตแรงไป
<laughs> หรือเปล่าอันนั้นไฟช็อตแรงไปใช่ไหมอ๋อ
ใช่ครับผม คือถ้าประทับใจผมประทับใจดองกี้ซึ่งมีอยู่เยอะมากๆเลยนะครับ
ใช่ไหม
ใช่
อ่าแล้วดองกี้เขาเขาเป็นเขาเป็นห้างที่เข้าไปแล้วเหมือนดูดเวลาเราไปเนาะ
ใช่ ดูดเวลามากใช่ครับ
อ๋อรู้ตัวอีกทีอ้าวสามชั่วโมงแล้วสี่ชั่วโมงแล้วอารมณ์ประมาณนี้นะ
ใช่ ยิ่งถ้าไปเจอแบบเมกาดองกี้เนี่ย โอ้โห
โอ้โห
ยาวเลยทีนี้คือช็อปกันยาวๆดูในนั้นยาวๆเลยใช่ครับ
โอ้โห มีทั้งของกินของช็อปของอะไรอยู่กันทั้งวันเลยนะคะ
ถูกต้องครับ ใช่ครับ
อ่ะแนะนำนะคะวัยรุ่นดองกี้กันเลยนะคะอันณจุดนี้นะคะได้ค่ะคือคือเอาจริงดองกี้มีหมดใครซื้อจอให้ยกมือสิ
แนะนำเป็นดองกี้ <laughs> ครับ แซวเลยนะ
เอ๊
แซวเลยนะ
แหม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 อ่ะ
ช่วงนี้ท้อง
ไม่รู้ไม่รู้ใครที่ตอบไม่รู้ดังๆนะคนนั้นน่าสงสัยสุดนะจุดนี้
ช่วงนี้ท้องว่างอะเนาะใช่ไหม
แหมแหมโอ้ยน่ารักกันจังเลยอ่ะอ่ะแหล่งช้อปปิ้งวัยรุ่นควรไปอ่ะแนะนำดงกิซึ่งมีทุกภูมิภาคนะจ๊ะบอกก่อนไม่ต้องไม่ต้องเน้นจังหวัดไหนมีทุกจังหวัดทุกภูมิภาคอันนี้ขอบอกก่อนนะ
ครับ ทุกอย่างดีหมดแล้วครับใช่ครับใช่ครับ
ดีหมดใช่ไหม
ทุกอย่างดีหมดแล้ว
อ่ะ สมมติอ่ะสมมติว่าถ้าเกิดช้อปปิ้งบ่อยแล้วอ่ะช็อปให้ตัวเองโอเคช็อปให้คนอื่นปกติซื้อของฝาก
ครับ
ซื้อที่ไหนอะไรยังไงซื้ออะไรบ้างของฝากจากญี่ปุ่น
ของฝากเชื่อไหมทุกคนก็จบในดองกี้อยู่ดี
อ่ะ
ผมก็แบบทุกอย่างมันจบในดองกี้แล้วอ่ะ
<laughs> จบ จบในดงกี้นะคะ
ใช่ครับ คือมันมียันของแบรนด์เนมเลยนะในดองกี้อ่ะ
อ่ะใช่ใช่ใช่
ซึ่งเขารับประกันนะ ไม่มีหลอกลวงนะ
อันแน่นอนของจริงค่ะ
แต่ว่าอาจจะเป็นแบบมือสองสุขสสภาพด
สภาพที่ดีหี น่อยอะไรอย่างนี้เนาะอ่ะ
เออ อะไรอย่างเงี้ย ใช่ใช่ครับผม ปกติเวลาผมไปผมจะชอบซื้อขนม เพราะฉะนั้นผมก็คาดหวังว่าถ้าผมจะได้ของฝากก็คงต้องเป็นขนม
ขนมอ่ะขนมอะไรชอบขนมญี่ปุ่นอะไรมีบอกไหม
จริงๆชอบขนมปังโดรายากิของโดเรมอนน่ะ
โดรายากิ
ชอบกินมากเลยอ่ะ แล้วก็แบบพวกแบบโตเกียวบานาน่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไส้ถั่วแดงเนาะ โอ
ซึ่ง้แฟนๆคือพอรู้ปุ๊บเขาจะซื้อมาให้ผมเยอะมากๆใช่ครับผม
เรียบร้อยแล้วเขาจดไปเรียบร้อยแล้วนะดูดูยกมือเขาจดไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวคราวหน้าเนี่ยเดี๋ยวมาเคาะประตูเต็มเลยโดรายากิกับนะคะโตเกียวบานาน่า
ได้มาเยอะมากแล้ว <laughs> ของเก่าที่บ้านยังทานไม่หมดเลยครับ ใช่ครับ
ใช่ไหม
แล้วก็ที่ผมจะซื้อประจำเลยคือ ผมจะซื้อราเมงสำเร็จรูปอะกลับมากินที่บ้าน
ราเมงสำเร็จรูปเลยเหรอ
ใช่ครับ
เฮ้ยมีมีอันไหนที่ชอบไหม
มันก็มันก็เหมือนเราเหมือนเราไปซื้อบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่ไทยกลับไปฝากคน
เออมันก็ก็ใช่ใช่ใช่เราก็ซื้อเนาะ
ใช่ใช่คล้ายคล้ายๆกัน
เราก็ซื้อเผ็ดๆไปให้เขาเขาก็เราก็อยากจะซื้อของเขากลับมาบ้าง
ใช่ครับ อ่า เราอยากลองไปกินแบบ
ใช่ไหม อ่า
รสนิยมของเขาบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
เอาเอาเป็นถ้วยหรือเป็นซอง
ผมขอเป็นกล่องเลยได้ไหม
โอ้โห
เพราะเป็นกล่องข้างในมันมีหลายอัน
เอาละเราโอเคโอเคนี่นี่คือคนที่ซื้อมาตุนจริงๆเขาจะตอบแบบนี้นะอ่าอันนี้ของจริงเลยนะคะจุดนี้
ครับ ครับ
อ่าอันนี้
ว่าเนี่ยนักท่องเที่ยวแน่นอน
<laughs> ได้อยู่มีตุ๊กตาติดอยู่ความคาวาอี้มีครบนะคะณจุดนี้นะคะอ่ะเราก็พูดคุยมันเยอะมากันเยอะแล้วนะคะแต่วันนี้คุณคริสไม่ได้มาพูดคุยอย่างเดียว
ครับ ครับ ใช่ครับ
อ่ามี special performance ให้ด้วยนะคะเพราะคุณคริสจะมาร้องเพลงในมินิคอนเสิร์ตให้ด้วยล่ะ
ครับผม
จะบอกเพลงไหมหรือให้เซอร์ไพรส์เอาดีกว่า
ผมเชื่อว่าทุกๆคนน่าจะเดากันได้
เอาละโอเคค่ะ
ใช่ครับ
งั้นก็ไม่ต้องไม่ต้องถามแล้วค่ะว่าเพลงอะไรนะคะอ่ะถ้าเกิดพร้อมแล้วนะคะขอเสียงปรบมือดังๆให้กับมินิคอนเสิร์ตของคุณคริสด้วยค่ะ
ครับผม ขอบคุณครับ